พระเอกพาไปซื้อของ ตอนเช้าค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าก็มืดๆอยู่ค่ะทุกคน ไปชมแสงสีวิไลในเมืองเลยค่ะ มื้อนี้หนาวค่ะ หิมะก็จะตก ถนนเส้นนี้ก็จะขาวอีกค่ะ มาชมเลยบรรยากาศ ในเมืองนะคะ มันแม่นอิหยังควันขึ้นว่าติทุกคนพู้นเห็นบ่ เดี๋ยวเจิมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ควันขึ้นทุกคน มันเป็นควันโรงงานในไม้แปรรูปค่ะ โรงงานใหญ่มากเลยข้างใน เราจะตัดไม้เลื่อยไม้นะคะ ทุกคน บางบริษัทก็เปิดงานหกโมง บางบริษัทก็เปิดงานไอ้เจ็ดโมง ตอนนี้มันเจ็ดโมงเลย เจ็ดโมงครึ่งแล้วค่ะ มันก็ยังมืดอยู่เลยค่ะ ถ่ายต่อค่ะ บรรยากาศตอนเช้าใกล้จะแปดโมงมาให้ทุกคนดูนะคะ บ่ค่อยได้มาในเมืองเวลานี้เท่าใด สิมาก็มาซื้อของแล้วก็กลับ นี่พระเอกเขาเลยมาซื้อของอั่น ไอ้ใช้เลาก็เลยได้มาถ่ายหม้องนี้ค่ะ พระเอกมาแล้ว ก่อนค่ะ หิมะตกอีกแล้วค่ะทุกคน มารีวิวของซื้อมาให้ทุกคนเบิ่งค่ะ เบิ่งดูได้มาหลายคักมื้อนี้ นี่เขาก็จะเป็นในอาหารในคริสต์มาสนะคะทุกคน ยายเจิมก็คือจะบรรยายบ่ถูกดอก แต่อันนี้ยายเจิมจะเว้าถูกอยู่เขาเอิ้นว่า julskinka อันนี้ นี่มันเป็นเนื้อหมูเนื้อแฮมนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นพวกไอ้ไอ้ลูกชิ้น ลูกชิ้นไส้กรอกแล้วก็ไอ้ พวกที่เขาสิมากิน อันนี้ก็เป็นอาหารคริสต์มาสนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวยายเจิมไอ้ เฮ็ดวันคริสต์มาสแล้วก็สิถ่ายให้เบิ่ง อันประเทศไอ้เพิ่นนี่ก็จะมีแบบว่า เครื่องดื่มแบบนี้นะคะ ให้กินในคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ไอ้เค้กนำค่ะนี่ เค้กบ้านเพิ่นนี่นะ แซ่บๆนี่ก็ได้ไข่ได้ไอ้ มะเขือเทศได้หอมหรือว่าอันนี้ก็ผักค่ะ แตง อันนี้คืออะไร อันนี้คือสปาเกตตีซื้อเอากลับเมืองไทยค่ะ ซื้อไปหลายห่ออยู่นี่ไม่จักห่อวะนี่อันนี้ก็ขนมปัง อันนี้ก็ขนมไอ้ขบเคี้ยวจะมากินในไอ้ช่วงวันคริสต์มาสนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็ไอ้ผลไม้ นี่ค่ะแนวใด มาถ่ายทุกคนเบิงรีวิวให้คนเบิงว่า นี่คืออันนี้ อาหารคริสต์มาสค่ะ ที่จะกินวันคริสต์มาสนะคะ ถึงจะอยู่สองคนได้เพิ่นก็จะเฮ็ดเต็มโต๊ะคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นใน ไอ้ประเพณีของเพิ่นนะคะ เอายายเจิมก็บ่ได้มาเว้ามาถ่ายทุกคนเบิง อากาศข้างนอกก็ หิมะก็กำลังจะเริ่มตกอีกแล้วค่ะ อันที่ขาวๆไอ้มันกำลังเริ่มตกแล้วค่ะนะหิมะนะคะ หุ่นแนมไปข้างนอก จะได้ทุกคนเบิ่งหิมะตกนำค่ะ ยายเจิมก็ดีใจอีกแล้วค่ะทุกคนเบิ่งดูพุ่นนะ เป็นเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ไหลลงมาจากท้องฟ้าพุ่นนะค่ะ หิมะมาอีกแล้วค่ะ ตอนไปซื้อของยังบ่ทันได้ตกเลยค่ะ ตอนนี้ขาวไปหมดแล้วค่ะ ภายในพริบตา สนามหญ้าเขียวๆเบิ่งค่ะทุกคน สวยงามเหมือนเดิมค่ะยายเจิมก็ย้านแต่บ่ตกไอ้มันคริสต์มาสนะคะทุกคน เพราะว่ายายเจิมชอบหิมะ เพราะวันคริสต์มาสถ้ามีหิมะแล้วก็จะสวยนะคะ โอ้นี่ละบ้านป่าชนบทก็มีความสวยความงาม ให้เบิ่งอย่างนี้แหละค่ะ หิมะตกก็ถ่ายให้ดูนะคะ โอ้ย เม็ดใหญ่ ถือกล้องไล่เลยค่ะ พระเอกก็ไปเอาต้นคริสต์มาสมาให้ยายเจิมแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะประดับไฟนะคะ ให้ทุกคนดู ต้นคริสต์มาส หิมะกำลังไอ้กำลังตกพุ่นเม็ดใหญ่ๆพุ่น ยายเจิมก็ไปถ่ายทุกคนเบิ่งนั่นล่ะค่ะ งามคักงามแน่ โอ้ยยายเจิมละดีใจสะอ่อนนำหิมะ เอาทุกคน มีหยังก็ถ่ายทุกคนเบิ่ง เบิดนั่นล่ะค่ะ กิจวัตรประจำบ้านของยายเจิม นี่ ดอกไม้ในบ้านก็งามคือเก่า พุ่นเริ่มขาวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน ทุกคนสบายดีเนาะค่ะ ยายเจิมตอนนี้ก็ยิ้มแฉ่งเลยค่ะ เป็นหยังก็ยิ้มแฉ่ง หิมะตกค่ะทุกคน เพราะว่ายายเจิมมักหิมะค่ะ จักเป็นหยังยายเจิมมักอีหลี หิมะตกยามใดอยากแล่นไปเล่นเลยค่ะ ตอนนี้เม็ดใหญ่ใหญ่ มองออกไปจะสวยมากเลยค่ะ อยากให้มาเล่นนำกันค่ะ ให้เจิมเห็นเพื่อด้วยค่ะ เนี่ย ไปซื้อของพระเอกพาไปซื้อก็ได้ไอ้ไปได้อาหารที่ว่าเพิ่นสิกินคริสต์มาสนะคะ ถึงสิอยู่สองคนได้ก็ต้องซื้อหลาย เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดเต็มโต๊ะเป็นอาหารคริสต์มาสนะแม่ค่ะทุกคน ได้ส้มได้แอปเปิลมานี่ล่ะค่ะแอปเปิลสีแดงแซ่บอยู่ค่ะ ให้เจิมกินเบิ่งแล้ว แต่บ่ได้มากินนางทุกคนดอกมื้อนี้มานั่งคุย เพราะว่าไปอันในพาไปซื้อของแล้วก็ถ่ายหิมะให้ทุกคนเบิ่งต้นคริสต์มาสเดี๋ยวก็สิจัด ให้ทุกคนเบิ่งคือกันค่ะ จัดประดับไฟคริสต์มาสก็ขอบคุณหลายๆล่ะค่ะ ที่เข้ามารับชมยายเจิมพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ่มีหยังเว้าดอกมื้อนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. เอาไปฝากทุกคนค่ะ ฝากทุกคนเด้อนี่ส้มกินหวานๆแซ่บๆ